วันนี้บางปะกอกบอกรัก เรามีตัวอย่างผู้ที่มาเข้ารับบริการที่ศูนย์ตรวจสุขภาพและวัคซีน ชั้น สาม โรงพยาบาลบางปะกอกเก้า International จะเป็นอย่างไรนั้นเชิญรับชมไปด้วยกันค่ะ ผู้รับบริการ walk in เข้ามาที่ชั้น สาม ศูนย์ตรวจสุขภาพและวัคซีน ซึ่งอยู่ตรงข้ามกับศูนย์หัวใจ เข้ามาจะพบกับเจ้าหน้าที่พยาบาล คอยให้บริการพร้อมให้คำแนะนำแพ็กเกจตามช่วงอายุ หรือความกังวลใจของแต่ละท่าน สำหรับผู้ที่มีอายุ ห้าสิบ ปีขึ้นไป เหมาะสำหรับการตรวจสุขภาพโปรแกรม Complete เพื่อตรวจค้นหาความเสี่ยงโรคหัวใจและโรคมะเร็ง ส่วนในบางท่านที่มีความเสี่ยงโรคปอด หรือมีความกังวลเรื่องระบบทางเดินอาหารและตับ จะเหมาะสำหรับโปรแกรมตรวจสุขภาพ Complete Plus โดยเรามาเริ่มการตรวจร่างกายด้วยการวัดความดันโลหิต เจาะเลือด ตรวจปัสสาวะ อุจจาระ เอ็กซเรย์ปอด และรับการตรวจอื่นๆ ตามโปรแกรมที่เหมาะสมจากนั้นจะได้พบกับแพทย์เฉพาะทางในแต่ละด้าน ไม่ว่าจะเป็นหัวใจและหลอดเลือด ทางเดินอาหารและตับ สูตินรีเวช หูคอจมูก ตา ช่องปากและฟัน เพื่ออ่านผลตรวจและให้คำปรึกษาอย่างใกล้ชิด สำหรับบุคคลที่มีอายุน้อย ไม่มีความกังวลเรื่องสุขภาพร่างกายมากนัก โปรแกรมเริ่มต้นที่แนะนำจะเป็นโปรแกรมตรวจสุขภาพ Compact เป็นโปรแกรมตรวจสุขภาพขั้นพื้นฐาน ซึ่งจะมีการตรวจหาระดับน้ำตาลในเลือด ไขมัน ค่าการทำงานของตับไต ตรวจหาเชื้อไวรัสตับอักเสบบี เอ็กซเรย์ปอด ตรวจคลื่นไฟฟ้าหัวใจ ตรวจระดับกรดยูริกในเลือด โดยการตรวจทั้งหมดนี้จะรวมอยู่ในที่เดียวกัน เพื่อความสะดวกรวดเร็วยิ่งขึ้น แต่หากต้องการตรวจหาความเสี่ยงของโรคอื่นๆแบบละเอียดมากขึ้น สามารถเลือกเป็นโปรแกรม Essential หรือโปรแกรม Value ที่ตรวจเพิ่มในส่วนการตรวจไทรอยด์ ตรวจอัลตราซาวด์ช่องท้องส่วนบนและล่าง ตรวจคัดกรองมะเร็งเต้านม ตรวจคัดกรองมะเร็งปากมดลูก ตรวจคัดกรองมะเร็งต่อมลูกหมาก ตรวจสมรรถภาพของหัวใจโดยการวิ่งสายพาน และตรวจสุขภาพฟันโดยทันตแพทย์ ซึ่งในการตรวจทั้งหมดจะมีแพทย์เฉพาะทางดูแลอย่างใกล้ชิด หากผลตรวจสุขภาพพบความผิดปกติ หรือผู้รับบริการมีความกังวลใจเรื่องสุขภาพ จะมีแพทย์เฉพาะทางคอยให้คำปรึกษาเพื่อให้ได้รับการรักษาอย่างทันท่วงที ระหว่างรอผลตรวจสุขภาพ สามารถเลือกเมนูเพื่อสั่งซื้ออาหาร หรือนำคูปองส่วนลดไปแลกซื้ออาหารทานเองได้ ผลตรวจสุขภาพรอไม่นาน หรือหากผู้รับบริการไม่สะดวกรอฟังผลตรวจ จะมีแพทย์โทรแจ้งผลตรวจสุขภาพผ่านทางโทรศัพท์ค่ะ
อ้าวสวัสดีครับ โรงพยาบาลบางปะกอกเก้าศูนย์สุขภาพนะครับอยากจะแนะนำให้ท่านเนี่ย มาตรวจสุขภาพประจำปีกัน ทำไมต้องตรวจสุขภาพประจำปี การตรวจสุขภาพประจำปีเนี่ยเพื่อจะได้หารอยโรคที่อาจจะเกิดขึ้นกับตัวท่านตั้งแต่แรกๆ จะทำให้เราสามารถที่จะจัดการปรับปรุงช่วยเหลือท่านให้เป็นคนที่มีสุขภาพดีก่อนที่จะป่วยนะครับ และทำไมจะต้องเป็นโรงพยาบาลบางปะกอกเก้า เพราะว่าที่เนี่ยเรามีเครื่องไม้เครื่องมือครบพร้อมนะครับ แล้วมีแพทย์ผู้เชี่ยวชาญหลายสาขา ถ้าเกิดว่าเราเจอบางเรื่องที่เป็นรอยโรคที่มีปัญหา เราสามารถแนะนำท่านให้พบกับผู้เชี่ยวชาญเฉพาะทางของเราได้เลย ท่านไม่ต้องเสียเวลาไปที่อื่นนะครับ โรงพยาบาลบางปะกอกเก้าเรามีครบวงจรครับ